ถอยเทข้างคลองครับ ทำถนนเข้านา ร็อกกี้ เสี่ยต่อ ต่อซูโม่ ทีมงานเพชรพิณทองครับ โชเฟอร์นั่งคอยอย่างเดียวครับ วิ่งไกลมากครับวันนี้ วิ่งยากด้วยครับ กบครับ กบ
จับเก็บ จับ
นี่ครับ รถไถข้างคลองครับ อันตรายครับ เสี่ยต่อวิ่งคันเดียวครับ หายไปสองคัน วิ่งสามคัน หายไปสองคันครับ ดักกุ้ง น้ำแห้งครับ ข้าวจะตายหมดแล้วครับนี่ ฝนทิ้งช่วง หายไปสองคันครับ ถอยยาวด้วย ข้างๆ มีน้ำ รถไถทำงานนะครับ รถไถ ทำทางเข้านา ดินก็เปียกมากครับ ดินเปียก อาเสือ แกะได้จันเต็ง ดินสวยครับ แต่เปียกครับดิน จำแกะได้จันเต็ง เดี๋ยว แน่ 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 ดันตรงนี้ ดันตรงนี้ ดันตรงนี้เลย เออ จ้ะ ดันตัวเลย เออ จ้ะ เออ จ้ะ ปะน้อย 195 คันนี้ซื้อมา 48 ครับคันนี้ พี่ต่อ พี่ต่อ เดี๋ยวเด้อ เดินหน้าไป เดินหน้าไป เบรก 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 แคะดินหน่อย เสือ พอ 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 เดี๋ยวก่อน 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 แคะดินหน่อย ดินติดเยอะ นู่ นู่ แดะนู่ แคะดินก่อนครับ ดินติดเยอะ แคะดินก่อน แคะดินก่อน ดันก็ยากครับ อ่ะ พี่เนี่ยหนู
แฟนไปเชื่อมแหนบ
อ้าว ได้เลยเหรอ
แล้วอยู่ในนั้น เขาบอก
ทำไม
เชื่อมแป๊บ
เอาไปเชื่อมนี่ เอาคนเดียวเลยนะ แก้กรอมสัน
เลิก
แก้กรอมมึง โอ้ เบาๆ หน่อย ทำงานนิดนึงก่อน ถอย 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 คนนี้บวช 2 ปีครับ เสี่ยต่อจัดเองเลยครับ เสี่ยต่อ ติดกระบะ โอ้ เลี่ยมเลย ทำงานหน้าฝน ติดกระบะดีดี กระบะมาก
วันรถกูวันนู้นเท่งหรอ
ฮะ รถปูนอะ
สาคม ที่บอก เฮ้ย เฮ้ย ลุง อันนี้ก็นึกกับใจรถ
รวมกันดูเลยมา
ที่ถ้าใจรถหนักโรแล้วถูก อันนี้รถตามรถเรลอันนี้แค่
นี่ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ